สวัสดีค่ะ มาพบกับเดียกับ Channel Holidear อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆเดียจะมาสอนเทคนิคการแก้ไขรูปภาพโทนย้อนแสง จากภาพที่มันหม่นหมองเนี่ยนะคะ กลายเป็นภาพที่มันสดใสซาบซ่านะคะ โดยจากภาพนี้ค่ะ เป็นภาพนี้นะคะ หรือว่าจากภาพนี้ค่ะ เป็นภาพนี้นะคะ ซึ่งเทคนิคพวกนี้เป็นเทคนิคที่ง่ายมากและเราไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเดียวนะคะ ซึ่ง Application แรกนะคะที่เดียจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ก็คือ Application Snapseed นะคะ จะบอกว่าเจ้า Application Snapseed นี้นะคะ สามารถใช้ได้ทั้ง iPhone แล้วก็ Android นะคะ เป็น Application ที่สามารถแก้ไขปัญหาภาพย้อนแสง และทำงานได้ง่ายมากๆนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ามันต้องทำงานยังไงคะนี่เดียเลือกรูปภาพมาได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกในการปรับภาพโทนย้อนแสง เราต้องปรับระดับความสว่างองค์รวมก่อนนะคะ เพื่อให้เรามองเห็นรายละเอียดต่างๆ มากขึ้นนะคะ เราก็เข้าไปที่เครื่องมือ หลังจากนั้นเข้าไปที่การปรับแต่งภาพค่ะ แล้วก็เลือกที่ระดับความสว่าง แล้วเราก็สไลด์ไปเลยค่ะด้านขวามือ ตืดๆๆให้มันสว่างขึ้นเนาะ อย่างภาพนี้เดียบวกสัก หกสิบ ละกัน โดยระดับการเพิ่มความสว่างอันนี้ขึ้นอยู่กับภาพของเพื่อนๆด้วยเนาะว่าเพื่อนๆจะปรับที่ความสว่างเท่าไหร่ก็ได้ แต่เดียแนะนำว่าเรายังต้องให้รายละเอียดต่างๆ ยังมองเห็นชัดอยู่ อย่างเดียปรับสักบวกหกสิบเนี่ยท้องฟ้ารายละเอียดเดียก็ยังเห็นอยู่นะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆเข้าไปที่เครื่องมือเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลือกแปรงค่ะ เครื่องมือแปรงอันนี้นะคะ จะทำหน้าที่ในการปรับแต่งเฉพาะจุดได้นะคะ เดียนะคะจะทำการปรับแต่งในเรื่องของความสว่างเนาะ เดียก็เลือกไปที่การรับแสงค่ะ แล้วทีนี้นะคะ ระดับของการรับแสงเนี่ยมันจะมีให้เราเพิ่มหลายระดับนะคะ อย่างภาพนี้เดียมองว่าตรงตัวเดียตรงต้นไม้เนี่ยค่อนข้างมืดนะคะ เดียบวกสักส่วน ศูนย์จุดเจ็ด เลยนะคะ แล้วเราก็ทำการซูมภาพนั้นขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็เอาแปรงนี้นะคะ มาถูภาพได้เลยค่ะ เห็นไหม เราก็จะเห็นว่าแบบเฮ้ย ส่วนที่เราถูมันสว่างขึ้นมาแล้ว นี่อย่างคนละโลกเลยเนาะ แล้วก็ถูไปเลยนะจ๊ะ อ่ะ หลังจากที่เราปรับเรียบร้อยแล้วนะคะ ในเรื่องของความสว่างนะคะ เราก็มาปรับในเรื่องของจุดที่ให้มันมืดลงบ้าง ก็คือเราจะเห็นว่าท้องฟ้าของเราเนี่ยเริ่มต้นมันสว่างอยู่เนาะ เราก็พยายามปรับท้องฟ้าให้มัน drop ลงมา เพื่อให้ระดับความสว่างมันใกล้เคียงกันนะคะ เราก็เข้าไปที่แปรงเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่เรานะคะเลือกการรับแสงเหมือนเดิม แต่เราจากเดิมที่บวก ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ เราอาจจะลดเหลือสักลบ ศูนย์จุดเจ็ด ละกัน แล้วเราก็ไปทำการถูนะคะ บริเวณที่เราต้องการที่จะลดแสงลงมาก็คือท้องฟ้าเราเนาะ เห็นปะ เราก็จะเห็นรายละเอียดของท้องฟ้าเรามากขึ้นแล้ว และระดับความสว่างของภาพเนี้ยก็จะใกล้เคียงกันแล้วค่ะ เออถูไป นี่ เห็นป่ะว่ารายละเอียดระดับภาพเนี่ยมันเริ่มใกล้เคียงกันแล้วนะคะ หลังจากที่เราปรับระดับแต่ละจุดให้มันเท่ากันแล้วนะคะ เราก็ไปปรับภาพองค์รวมกันนะคะ โดยที่เราเข้าไปที่เครื่องมือเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เลือกที่การปรับแต่งภาพนะคะ หลังจากนั้นเราก็สามารถปรับรายละเอียดของภาพได้ตามใจฉันได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆยังมองว่าตัววัตถุ หรือว่าตัวคนยังมืดอยู่นะคะ เพื่อนๆก็สามารถปรับแต่งได้เหมือนเดิมค่ะ โดยที่เข้าไปที่เครื่องมือเนาะ ปรับแปรงนะคะ แล้วอาจจะเพิ่มสัก ศูนย์จุดสาม ละกัน แล้วถูเฉพาะตัวเดียค่ะ เห็นปะ ตัวเดียก็จะสว่างขึ้น เราก็จะได้ภาพนี้มาแล้วนะคะ คือการทำงานของ Snapseed คือง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ใช้แปรง แล้วก็ปรับโทนสีภาพนิดเดียว ก็คือจะได้ภาพที่มันดูสดใสขึ้นมาเลยนะ ต่อมานะคะ อีก Application หนึ่งที่เดียอยากจะมาแนะนำในการปรุงแต่งภาพให้แก้ไขภาพย้อนแสงเป็นภาพที่สดใสนะคะ คือสามารถใช้ได้ทั้ง Android และก็ iPhone นะคะ นั่นก็คือ Lightroom นะคะ เอาจริงๆ Lightroom อ่ะเป็นโปรแกรมแต่งภาพที่หลายคนน่ะก็คือแต่งอย่างเซียนแล้วแหละ และเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่เดียใช้ในการแต่งภาพเกือบทุกภาพใน ig นะอ่ะงั้นก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เวลาที่เราแต่งภาพ Lightroom นะคะ อาจจะมีความยากกว่า Snapseed เพราะว่าตัว Lightroom เนี่ยไม่ได้มีเครื่องมือแปรงที่เราสามารถถูหรือปรุงแต่งได้เฉพาะจุดเนาะ ถ้าเราอยากจะใช้เครื่องมือแบบนั้นใน Lightroom อ่ะ เราต้องเป็นสมาชิกหรือซื้อรายเดือนเขาก่อนนะคะ เราถึงจะสามารถใช้ได้นะอ่ะเริ่มจากตอนแรกนะคะ เพื่อนๆก็ต้องเพิ่มรูปภาพที่เพื่อนๆอยากจะแต่งไปก่อน หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แสงค่ะ แล้วก็เพิ่มระดับแสงขึ้นมาเลย อย่างอันนี้เดี๋ยวเพิ่มสัก ศูนย์จุดหก ละกันค่ะ ประมาณนี้ หลังจากนั้นนะคะ ภาพย้อนแสงอย่างที่เดียบอกนะคะ เราต้องปรับ contrast ต่ำเสมอนะคะ เพื่อไม่ให้ระดับความสว่างกับความมืดเนี่ยมันต่างจนเกินไป ก็ปรับ contrast ลงมาค่ะ เดียปรับสักลบยี่สิบสองละกันเนาะ ประมาณนี้ ต่อมานะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของไฮไลท์ ไฮไลท์นะคะ ก็คือจะเป็นส่วนที่สว่างของภาพ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เราจะเห็นว่าส่วนที่สว่างของภาพมันสว่างเกินไปแล้วนะคะ เราก็ต้องปรับไฮไลท์ลงนะ ประมาณลบห้าสิบนิดๆละกันนะคะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็น shadow หรือเงานะคะ ก็คือเป็นการปรับส่วนที่มืดนั่นเองนะคะ ดังนั้นภาพย้อนแสงอ่ะเราควรจะปรับเงาให้สูงขึ้นนะคะ เพื่อไม่ทำให้มันเกิดเงามากจนเกินไป นี้เดี๋ยวก็จะปรับเพิ่มเงาขึ้นมานะคะ บวกสักห้าสิบละกันเนาะหลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นการปรับ white กับ black นะคะ ก็คือเป็นการปรับส่วนที่เป็นสีขาวของภาพกับส่วนที่เป็นสีดำของภาพ ซึ่งจริงๆ white กับ black จะมีหลักการทำงานคล้ายๆกับไฮไลท์กับ shadow นะคะ อย่างอันนี้เดียก็จะปรับสีขาวลงมาหน่อย เพื่อไม่ทำให้สีขาวมันขาวจนเกินไป ก็ปรับสีดำขึ้นมาเลยนะคะ เพื่อไม่ทำให้ภาพเรามันดำจนเกินไปค่ะ นี่เห็นไหมคะ จากภาพเดิมที่มันหน้าเรามันมืดตื้อๆนะคะ ก็คือกลายเป็นแบบสว่างเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่จะสังเกตเห็นภาพย้อนแสงเนี่ยเวลาที่เราปรับแสงขึ้นมานะสีสันของภาพอะมันจะน้อยมากๆนะคะ ดังนั้นเราต้องไปปรับสี หรือเราต้องไปแต่งสีเพิ่มขึ้นนั่นเอง เราก็เข้าไปที่แถบด้านข้างก็คือสี หลังจากนั้นนะคะ เราก็เข้าไปที่ mix ค่ะ mix นะคะเขาก็จะมีเฉดสีให้เราเล่นค่อนข้างเยอะมากตั้งแต่สีแดงไปยันถึงสีชมพูนะ ซึ่งมันหมายความว่ายังไง อย่างเช่นสมมติว่าต้นไม้ของเรามันคือสีเขียวนะคะ แล้วเราต้องการจะปรุงแต่งบริเวณต้นไม้ของเรา เราก็ไปเลือกที่สีเขียวเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถปรับ โทนของสีต้นไม้ได้แล้วนะคะ มันก็จะไปดึงบริเวณสีเขียวเนี่ยมาปรับให้นะคะ อย่างเช่นอันนี้เดียมองว่าสีเขียวเดียอยากให้มันเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ เดียก็ปรับความอิ่มของสีขึ้นมาหน่อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดียมองว่าเฮ้ยภาพนี้เดียอยากให้มันเป็นโทนอุ่นๆนิดนึงนะคะ เดียสามารถย้อมสีของต้นไม้ได้นะคะ โดยที่เดียก็ปรับตามเฉดแบบนี้ไป ปรับซ้ายปรับขวาแล้วแต่เรานะคะ อย่างเดียเดียมองให้มันเป็นสีเหลืองๆแล้วกันเนาะ ประมาณนี้อ่ะ แล้วเราสามารถปรับความสว่างหรือความมืดของสีได้นะคะ ก็ปรับด้านล่างได้เลยค่ะ เออ ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เราปรับปรุงแต่งในสีของมิกเรียบร้อยแล้ว เราอาจจะมาเล่นตรงนี้ต่อก็ได้ค่ะ ก็คืออาจจะเพิ่มความอิ่มตัวของสีโดยรวมก็ได้นะอ่ะเดียวบวกนิดนึงแล้วกันเนาะ ความสดของสีนิดนึงค่ะ แล้วก็อาจจะมีการแต้มสีนะคะ เดียจะชอบให้มันเป็นสีแบบออกแนวชมพูหน่อย เดียก็จะเพิ่ม tint ให้มันบวกขึ้นมานิดนึงนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมภาพมันก็จะดูมีความแบบสว่างสดใสขึ้นมาแล้วนะคะ หลังจากที่เราดูเทคนิคการแต่งภาพโทนย้อนแสงแล้วนะคะ ว่าเราจะต้องแต่งยังไง ให้ภาพมันดูไม่หน้าดำให้ภาพมันดูสดใสนะคะ แต่มันก็จะมีข้อจำกัดบางภาพนะคะ ที่อย่างที่เราเห็นเนาะว่ากล้องอ่ะมันไม่สามารถดึงรายละเอียดของท้องฟ้ามาได้เลยนะคะ ดังนั้นไม่เป็นไรนะคะ การที่กล้องทำไม่ได้นะคะ โทรศัพท์หรือ Application ของเราสามารถทำได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ เดียจะมาแนะนำ Application ที่เราจะสามารถปรุงแต่งท้องฟ้าของเราให้สว่างสดใสเหมือนแบบอยู่โลกไหนก็ไม่รู้นะ โดย Application แรกนะคะ ที่เดียอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆในการปรุงแต่งท้องฟ้านั่นก็คือ Application Lightleap นะคะ ซึ่ง Application นี้สามารถใช้ได้ทั้ง Android และก็ iPhone นะคะสำหรับ Application Lightleap นะคะ ก็จะเป็นรูปเจ้านกฮูกนั่นเองนะคะอ่ะคลิกเข้าไปเลยจ้ะ หลังจากนั้นนะคะให้เรานะคะเลือกเข้าไปที่หมวดคำว่า Sky ค่ะ อ่าเขาก็จะมีท้องฟ้าให้เราแบบเยอะมากนะอ่ะอาจจะดูปลอมนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะคะ เราปรุงแต่งได้เห็นปะมันจะมีข้อจำกัดนิดนึงตรงที่ว่าบางวิวอะนะคะ
Okay.
มันจะต้องซื้อรายเดือนเนาะแต่ว่าในเมื่อเราไม่อยากเสียตังค์นะคะ เราก็เลือกอันที่มันฟรีนะ ก็คืออันที่มันไม่มีตัวดาวอะค่ะ หลังจากที่เราเลือกท้องฟ้ามาเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถ random ท้องฟ้าได้ ก็คืออาจจะเลือกเป็นแบบอื่นก็ได้นะ ก็เข้าไปที่ random ได้นะคะ เห็นปะอ่ะเอาแบบไหนดีอะ แบบนี้ละกันเนอะหลังจากนั้นนะคะเราสามารถแต่งส่วนต่างๆของท้องฟ้าได้นะคะ อันแรกนะคะ feather นะคะ ก็สามารถลดขอบสีขาวได้ เดี๋ยวก็จะเพิ่มเพิ่มไปเนอะเดี๋ยวไม่อยากให้มันเยอะมากนะคะ ต่อไปก็คือจะเป็นตัว horizon นะคะ ก็คือจะเป็นเหมือนกับการแต่งขอบของฟ้าค่ะ เดียก็จะให้ขอบมันแบบจางๆลงมานะคะ ประมาณนี้เนาะ ตัว shift ก็คือการเลื่อนก้อนเมฆได้นะคะ ประมาณนี้เนาะอ่ะเดียไม่เลื่อนแล้วกัน ambient เนี่ยส่วนใหญ่เดียจะไม่ปรับนะคะ เพราะว่ามันเป็นการทำให้ภาพส่วนอื่นมันเป็นสีฟ้าเนาะก็คือปล่อยมันไปนะคะ แล้วก็ detail ค่ะ ก็คือการแบบเพิ่มความคมชัดของก้อนเมฆนะคะ อย่างเดียเดียไม่อยากเพิ่มเห็นปะมันจะปลอมเนาะเราก็ลด detail ลงมาหน่อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็สามารถปรับความทึบได้นะคะ ก็ลดลงมานิดนึงเพื่อไม่ให้มันดู fake จนเกินไปนะคะ ไม่มีก้อนเมฆไม่เป็นไรเราปรุงขึ้นมาได้นะ เห็นปะก็คือจะได้เป็นวิวที่แบบเฮ้ยสีสันสดใสอยู่นะอะคะหรือว่าบางทีเพื่อนๆปรุงแต่งแล้วเพื่อนๆเห็นว่าเออมันมีบางท้องฟ้าที่มันเกินอาณาเขตมานะคะ เราสามารถไป ปรับเครื่องหมายด้านข้างได้นะคะ จะมีเครื่องหมายเป็นรูปยางลบกับเครื่องหมายรูปแปรงนะคะ สมมติว่านะคะเพื่อนๆอยากจะให้ตัวบริเวณท้องฟ้าเนี่ยมันเกยขึ้นมาบริเวณต้นไม้ข้างบนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกที่แปรงด้านข้างเนี่ยนะคะ แล้วก็ไปถูได้นะคะ ถูๆตรงเนี้ยเหมือนเพิ่มอาณาเขตท้องฟ้าให้กับมันนะคะเออแบบนี้เราก็สามารถเลือกอาณาเขตได้นะคะ ต่อมานะคะ Application สุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะสามารถปรุงแต่งท้องฟ้าได้นะคะ นั่นก็คือ Application Mix Camera นะคะ แต่ว่าข้อจำกัดก็คือมันใช้ได้แต่ iPhone นะ แต่ว่า Android เนี่ยมันยังไม่มีนะคะ แต่ว่าจะบอกว่า Application เนี้ยคือมันเป็น Application ที่ปรุงแต่งได้เยอะมาก แล้วก็ฟิลเตอร์สวยมากนะคะ เขาก็จะมีเครื่องหมายบวกให้เราเพิ่มนะคะ เดี๋ยวก็เพิ่มรูปภาพที่เดียต้องการจะปรุงเข้าไปเนาะอ่ะเพิ่มไป หลังจากนั้นนะคะ ถ้าเราอยากจะเพิ่มท้องฟ้านะคะ ให้เราเข้าไปที่แก้ไขค่ะ ทิ้ง หลังจากนั้นนะคะ ก็คือเราเราก็เข้าไปที่หมวด Blue Sky นะคะ เขาก็จะมีท้องฟ้าให้เราเลือกเยอะมากๆนะคะ แต่ถ้าตัวเครื่องหมายมงกุฎก็คือจะต้องเสียตังค์เนาะ เราก็เลือกอันที่มันแบบไม่เสียตังค์ละกันอ่ะเดี๋ยวเลือกประมาณสักอันนี้ละกันเนาะ เมฆไม่ต้องเยอะมากค่ะ ประมาณนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราสามารถปรับลดได้นะ ว่าเราจะเอาระดับความเข้มของท้องฟ้าประมาณไหน เดี๋ยวเลือกประมาณนี้ละกันเนาะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราสามารถไปปรุงแต่งเพิ่มได้ เพราะเราจะเห็นว่ารายละเอียด detail ของท้องฟ้ามันเข้ามาแทรกภาพเราเนาะ เราก็สามารถเข้าไปที่ยางลบข้างบนนะคะ แล้วก็เลือกยางลบผลค่ะ แล้วเราก็สามารถลบรายละเอียดที่มันเกินขึ้นมาได้นะคะ นี่เห็นปะ มันก็จะลบ detail ขึ้นมาแล้วนะคะ นี่เราก็ค่อยๆลบไปนะจ๊ะไอ้ส่วนที่เกิน เห็นปะแค่นี้เราก็จะได้รูปภาพที่มันมีท้องฟ้าขึ้นมาแบบสวยงามแล้วเนาะอ่ะสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะปรับลดโทนสีของเมฆหรือปรับโทนสีของเมฆต่อนะคะ เพื่อนๆก็เข้าไปที่ข้างๆฟิลเตอร์นะคะแล้วก็เพิ่มการรับแสงตรงนี้เนาะแล้วก็เพิ่มบวกเข้าไปเห็นปะรายละเอียดต่างๆ มันก็จะสว่างขึ้นนะคะ เพิ่มความคมชัดได้เฉพาะจุดเลยเนาะพอเพื่อนๆปรับความพอใจของเพื่อนๆแล้วนะคะ ความพิเศษของมันอีกอันนึงนะคะ ที่เดียอยากจะมาแนะนำเลยก็คือว่าเข้าไปที่เชิงสร้างสรรค์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆลองเข้าไปที่ปรับแต่งปรับแปลงนะคะ อันนี้จะบอกว่าเดิมทีที่เราเคยปรับแสงโทนภาพย้อนแสงจาก Application Snapseed หรือว่า Lightroom นะคะ จะบอกว่า Application นี้เราสามารถแต่งได้จบตั้งแต่การปรับภาพย้อนแสง รวมไปถึงการปรับภาพท้องฟ้าด้วยนะคะ แต่เดียไม่ค่อยอยากแนะนำก่อนเนาะเพราะว่าเผื่อ Android ด้วยนะคะอ่ะก็เราการทำงานของเขานะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะเป็น feel คล้ายๆกับ Snapseed เลยนะคะ ก็คือเราเข้าไปที่แปรงนะคะ แล้วเราเข้าไปที่ความสว่างนะคะ สามารถเลือกความสว่างได้นะคะ ว่าเราจะให้มันอยู่ระดับความสว่างที่เท่าไหร่อ่ะสมมุติเดียเพิ่มสักสิบห้าแล้วกันอ่ะเดียก็ไปถูจุดที่เดียต้องการจะให้มันสว่างเฉพาะจุดได้แบบเนี้ย เราก็สามารถปรับลดได้นะคะ แล้วก็ไปถูบริเวณตรงนั้นได้เหมือนกันเห็นปะก็คือเพิ่มลดเพิ่มลดได้เหมือนกัน อันนี้ก็คือจะจบในแอปเดียวนะคะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะก็คือถ้าเพื่อนๆไปอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องถ่ายรูป และเจอสภาวะย้อนแสงแบบนี้ เพื่อนๆก็สามารถเอาเทคนิคนี้นะคะ ไปทำการแก้ไขภาพของเพื่อนๆได้ตามสบายเลยนะคะ บางทีการแต่งภาพแบบนี้อาจจะสวยกว่าภาพที่ไม่ย้อนแสงด้วยก็ได้นะอ่ะงั้นก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะให้เดียสอนแต่งอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเดียได้นะ หรือว่าถ้าเดียอธิบายในส่วนไหนไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์มาถามเดียได้เหมือนกันนะคะ ยังไงก็ฝากกด LIKE กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เดียด้วยเนาะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ